รับประกันน้ำสลัดสูตรนี้พี่ โดนเข้าไปนี่ร้องทุกคน วันนี้นะครับผมจะมาชวนทำสลัดเนื้อสันแบบโบราณถ้าใครจำได้นะครับผมสอนตั้งแต่ทำน้ำสลัดไปเลยนะคุณผู้ชม น้ำสลัดสูตรนี้นะดูดีๆนะ อยากให้ดูดีๆเลยนะเพราะสูตรนี้คือสูตรที่ ผมเคยทำขายร้านสเต็กแล้วสูตรนี้เป็นสูตรที่อร่อยมากปัจจุบันนี้มีอยู่ร้านหนึ่งที่ขายอยู่ชื่อว่าสามสิบเก้าสเต็กเฮาส์อยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับพี่ ต้องจดนะครับพี่ต้องจดอันนี้ต้องจดเพราะว่าต้องเท่ากันไข่ไก่สองฟองนะครับพี่ใส่ลงไปก่อนหนึ่ง ขาดไม่ได้พี่จะตีน้ำสลัดต้องมีมัสตาร์ดนะครับมัสตาร์ดนะครับหนึ่งช้อนชาครับพี่เขย่าก่อนนะครับพี่มัสตาร์ดอย่างนี้ต้องมีครับหนึ่งช้อนชาลงไปครับ เกลือ หนึ่งช้อนชาหรือสองช้อนชาก็ได้แต่เคล็ดลับพี่ ต้องไม่ใช่เกลือป่นถ้าเกลือป่นมันจะเค็มแหลมพี่ต้องใช้เกลือแบบเกลือหยาบอะเกลือหยาบเกลือป่นแต่แบบหยาบอะผมเรียกมันเกลือทหารนะพี่ อันนี้นะครับแล้วแต่ชอบถ้าใครไม่ชอบให้ออกเค็มเลยใช้หนึ่งช้อนชาถ้าใครอยากได้ออกเค็มๆหน่อยก็สองช้อนชา นะครับแต่ว่าถ้ากินกับของคาวแนะนำให้ทำสองช้อนชานะครับผมเพราะวันนี้จะกินกับเนื้อสันก็จะใส่สองช้อนชานะครับ เปรี้ยวกับหวานปริมาณเท่าๆกันนะครับพี่อ่ะ เดี๋ยวดูเปรี้ยวก่อน น้ำส้มสายชูห้าช้อนโต๊ะครับหนึ่ง ห้าอ่า เปรี้ยวห้าหวานก็ห้าอืมน้ำตาลสามช้อนครับพี่นะครับผมไอ้พวกเปรี้ยวหวานเนี่ยพี่พี่พี่ปรับได้แล้วแต่พี่ชอบแต่เคล็ดลับอยู่ตรงนี้นะครับพี่เคล็ดลับของผมคือต้องมีนมข้นครับพี่ เปรี้ยวห้าหวานห้านมข้นเป็นหวานครับเพราะฉะนั้นเมื่อกี้น้ำตาลไปสามแล้วนมข้นอีกสองครับพี่ ป่าถ้าพี่อยากจะให้มันเป็นสูตรพริกไทยดำพี่ก็ใส่พริกไทยลงไปแค่แต่ผมไม่ใส่เพราะว่าผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อ่ะผมตี โอเค ตีให้มันพอเข้ากันเพราะว่าจุดสำคัญมันอยู่ที่ตอนใส่น้ำมันวันนี้ผมใช้น้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันถั่วเหลืองเนี่ยมันจะไม่เป็นไข น้ำสลัดพี่ก็จะหนืดหนืดแต่ไม่เป็นไข เคล็ดลับสำคัญที่สุดตอนใส่น้ำมันต้องใส่ช้าๆต้องเปิดเครื่องปั่นเอาไว้เทพรวดไม่ได้นะครับแยกชั้นนะครับพี่บอกเลย มาดู โอเค ผมขออธิบายขั้นตอนการปั่นเมื่อกี้นิดนึงนะเพราะว่าผมบอกไม่ได้หนึ่ง พี่ต้องเปิดเครื่องแล้วค่อยๆเทลงไปใช้น้ำมันนะครับประมาณหนึ่งถ้วยตวงครับหนึ่งถ้วยสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรโดยประมาณอาจจะเพิ่มลดนิดหน่อยพี่ดูที่ความหนืด วิธีสังเกตเนี่ยพี่ จะต้องมองเวลาปั่น พอมันหนืดปุ๊บอะตรงกลางมันจะไม่มีรู อ่าพอเห็นพี่เห็นตรงกลางมันเริ่มไม่มีรูเนี่ยพี่หยุดใส่น้ำมันแล้วพี่ตีต่อไปเรื่อยเสร็จแล้วไอ้รูเล็กๆตรงกลางที่มันเป็นหมุนๆอ่ะมันจะหายไปเลยครับพี่พอรูมันหายไปแปลว่าน้ำสลัดพี่เหนียวได้ที่ เป็นไงพี่ สุดนะ ทีนี้มาทำสเต็กกัน สลัดเนื้อสันนะครับสำคัญที่สุดก็คงจะเป็นตัวเนื้อสันหรือว่าสเต็กหรือว่าที่เราบางทีเราบอกว่าเป็นสเต็กทีนี้สลัดเนื้อสันเวลาจะกินให้มันอร่อยเนี่ยมันต้องย่างให้กรอบนอกนุ่มให้แบบข้างนอกมันเกรียมเลยแล้วข้างในมันนุ่มฉะนั้นสิ่งที่พี่ต้องทำพี่ต้องเผากระทะครับ นี่ครับนี่คือเนื้อ tenderloin tenderloin คือสันในของวัวครับพี่ เนื้อสันในวัวคือเนื้อส่วนที่นิ่มที่สุดเพราะสลัดเนื้อสันไม่ใช่เอาเนื้อไปหมักครับพี่ต้องเป็นเนื้อส่วนที่นิ่มที่สุดเอามาล้างทำความสะอาดนิดนึง ที่พี่ต้องมีเยอะๆเลยคือเกลือครับพี่ พี่ต้องหมักด้วยเกลือเกลือเนี่ยมันจะอยู่ที่ผิวด้านนอกนะครับพี่ใส่ไปเลยนะครับพี่อย่าไปยั้งนะใส่ให้ทั่วไม่ได้ใส่ให้เค็มใส่ให้ทั่วผิว เกลือเนี่ยแหละครับคือตัวที่ทำให้ผิวของเนื้อพี่อ่ะ มันเกรียมผมเหยาะน้ำมันลงไปนะครับนิดนึง ร้อนจะจัดวางเลยครับ จะทำเนื้อยังไงก็ต้องร้อนที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับ ครับผม เนื้อย่างเนี่ยมันต้องร้อนๆพอลงไปปุ๊บนะครับผิวด้านนอกมันจะถูกฉาบเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นน้ำในเนื้อจะไม่ไหลออกมาพี่เห็นไหมครับไม่มีน้ำเนื้อไหลออกมาเลยแต่ถ้ากระทะไม่ร้อนพี่ลงไปปุ๊บน้ำเนื้อไหลออกมาจบความหวานเนื้อหมดครับพี่ เอาละกลับด้านครับเนี่ยพี่อย่างเงี้ย พี่สังเกตดีนะ ตอนผมกลับด้านผมย้ายจุดมันด้วยนะ เวลาเราจะกลับด้านเนี่ยเวลาเราจะเอาเนื้อส่วนที่ยังไม่โดนความร้อนไปโดนความร้อนเนี่ยต้องไปโดนกระทะส่วนที่มันร้อนจัดๆถ้ากลับลงที่เดิมเนี่ยอุณหภูมิไม่ถึงครับพี่ไม่อร่อย เอาละครับผมมาผมก็จะมาเตรียมผักสลัดแล้วนะ เวลากินสลัดโบราณก็จะมีอะไรผักกาดหอมง่ายๆเลยอ่ะ หั่นไปเลยครับพี่ ไม่ต้องพิธีรีตองเถอะยางล้างทำความสะอาดไปแล้วนะครับล้างได้เยอะนะพี่ผักกาดหอมวางเอาไว้ครับมะเขือเทศครับพี่มะเขือเทศ อ่ะสลัดโบราณพี่จะต้องเจอหน้าตาแบบนี้เลยแล้วก็อีกอย่างนึงที่ขาดไม่ได้คือหอมใหญ่อืมแบบนี้ โอเคเคลียร์เขียง เตรียมเอาเนื้อขึ้น โอ้โหเตรียมแบบนี้ได้ที่แล้วครับปิดไฟแล้วครับ เอาขึ้นมาบนเขียงเลยครับ เอาละโอ้โหมีเดียมแรหรือเปล่าเนี่ย มีเดียมสวยเลยคุณผู้ชม แล้วก็เอามาวางแบบนี้ก่อน ใครจะไปเชื่อว่าอาหารแบบนี้นะวันนี้ดูผมทำและทำเองที่บ้านได้เลยนะครับพี่ง่ายๆนะครับยังไงก็ฝากไลค์ฝากแชร์ให้ครัวเชฟบุ๊คด้วยนะครับเหมือนไหมเหมือนไปกินแบบ coffee shop แบบโบราณไหม อันนี้สุดยอดจริงครับเอาน้ำสลัดไว้ข้างๆแล้วกันเดี๋ยวค่อยไปคลุกเอา น้ำสลัดก็ตีเองครับพี่อ่ะ เวลากินต้องคลุกนะครับพี่ถึงจะอร่อยแบบนี้ อร่อยมากครับ